ให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ สวยมาก อุ๊ย มีนกมาทำรังด้วยอ่ะ คิดไม่ผิดเลยนะคะ ที่เอามาปลูกเอาไว้ที่ไร่ คือแบบสวยมาก คือมนจะบอกว่าเนี่ย พอถึงวันพระอย่างเงี้ยเนาะ เราก็สามารถตัดเป็นช่อแบบเนี้ยค่ะ เอาไปใส่แจกันแล้วก็ขึ้นหิ้งเป็นพุทธบูชานะคะ สวย บรรยากาศดีมาก อัญชันก็ดูสิคะ อัปเดตให้ดู นี่เลยค่ะ อัญชันที่ไร่ของเรานะคะ เป็นอัญชันพันธุ์กลีบซ้อน สวย คือแบบหนาแน่นมาก แล้วดูทางเข้าซุ้ม คือแบบ มันแน่นมาก เพราะตอนที่ปลูกก่อนหน้านี้มันต้นเล็กๆเอง พี่นิ่มจริงๆ พี่นิ่มให้ด้วยมาด้วยนะคะเนี่ย สวยไหมคะ นี่ค่ะ เขาเรียกพันธุ์กลีบซ้อนนะคะ มันก็จะซ้อนกันอยู่แบบนี้นะ สวย บางดอกก็คือแห้งแล้วเนี่ย เราเก็บไปตากแดดอีก แดดสองแดดนะคะ เอาไปตากอีกนิดหน่อย ก็สามารถเอาไปทำเป็นสมุนไพรอบแห้ง เป็นส่วนประกอบของแชมพูสระผมนะคะ เป็น hair tonic อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย บรรยากาศสวยมากค่ะ